ต้นนี้ต้นอะไรคะ
อ่าบอนกระดาษด่างครับ
บอนกระดาษด่าง
ใช่ครับ
ตอนนี้มีต้นไม้อะไรที่เป็น เด่นๆในร้านบ้างคะ
ส่วนมากก็จะมีบอนกระดาษด่างครับ
บอนกระดาษด่างที่ขายดีที่สุดตอนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับที่สุดถูก
แล้วอย่างต้นนี้ ราคาเท่าไหร่คะ
ตอนนี้60,000ครับ
โอ้โห 60,000 สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเราจะไปดูกระแสไม้ด่างกันอีกทีนึง ว่า แนวโน้มมันเป็นยังไงขายดีไหมหรือว่ากระแสมันตกลงหรือเปล่า และตอนนี้มีไม้ตัวไหนที่เป็นที่นิยมบ้าง นะคะ เราก็จะไปดูต้นที่มันแพงๆขึ้นอีก เราจะกลับไปที่ ถนน ต้นไม้ด่างกันอีกเพื่อนๆไปเที่ยวชมกันเนาะ ไปเลือกดูเที่ยวชมกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
วันนี้นะเพื่อนๆเราจะเข้าตรงทางตลาดสดบ้านงง เราจะตรงเข้าไปเลย วิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆตลาด บ้านยางนี้จะตั้งอยู่ตำบลโพงามอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีแล้วเราก็จะผ่านเทศบาลตำบลโพงาม วิ่งตรงไปเรื่อยๆ ถึงป้ายบ้านยางแล้ว วิ่งไปอีกสักพักเราก็จะเจอสองข้างทางกำลังปรับพื้นที่กันเพื่อจะว่าเอาต้นไม้ด่างมาวาง ก็ผ่านวัดมาแล้วก็ จะเจอ นี่ เริ่ม แผงต้นไม้เยอะๆแล้ว
เราจะพาเพื่อนๆมาชมไม้ด่างนะคะ เราเข้ามาตรง ชุมชนบ้านยางเรียกทรัพย์อีก จะพาเพื่อนๆมาชมไม้ด่างสวยๆ ร้านอนันต์ไม้ประดับ ต้นไม้สวยๆทั้งนั้นเลย เพชรเจ็ดสี
ถ้าหากเพื่อนๆสนใจนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะโทร มาสอบถามได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่อยู่ตามป้ายเลยนะคะ ที่ขึ้นให้ตามป้ายเลยนะคะ โทรสอบถามได้เลย เพื่อนๆสนใจต้นไหนหรือเพื่อนๆจะมาเดินเที่ยวชม จับจ่าย ซื้อไปเองก็ได้นะคะ มาเลือกหามาชมด้วยตาตัวเอง
ต้นนี้ต้นอะไรคะ
อ่า บอนกระดาษด่างครับ
บอนกระดาษด่าง
ใช่ครับ
ตอนนี้มีต้นไม้อะไรที่เป็น เด่นๆในร้านบ้างคะ
ส่วนมากก็จะมีบอนกระดาษด่างครับ
บอนกระดาษด่างที่ขายดีที่สุดตอนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับที่สุดถูก
แล้วอย่างต้นนี้ ราคาเท่าไหร่คะ
60,000ครับ
โอ้โห 60,000มันแพงขนาดนี้เลยเนาะ แพงอันนี้คือแพงสุดในร้านแล้วใช่ไหมหรือว่ามีแพงกว่านี้อีก
มีแพงกว่านี้ครับ
มีแพงกว่านี้อีก
ใช่
นี่ก็จะมีส่งถ้าเกิดมีใคร โทรสั่งมาเนี่ยก็เราก็จะมีส่งทางขนส่งด้วยใช่ไหมคะ
ส่วนมากถ้าต้นใหญ่ๆนี้ก็จะเขามารับเองไม่งั้นเราก็ต้องไปส่งแล้วก็บวกค่าขนส่งให้
เขามารับเอง อ๋อต้องบวกค่าขนส่งให้
ใช่
อืม
เพราะต้นใหญ่ๆนี้ขนส่งจะเป็นไม่ไหว
อืม แต่ราคาแพงนี้มารับเองน่าจะดีกว่าเนาะ
ใช่ส่วนมากเขาก็มารับเองเขากลัวต้นไม้เขาเสียหาย
<laughs> ค่ะ ดีมากเลย แล้ว เมื่อก่อนขายอยู่ที่ไหนอะคะ
อ่า ตอนแรกก็ ขายอยู่จตุจักรอะครับ
ขายจตุจักร
แล้วทีนี้ตลาดมันปิดช่วงโควิด
อ๋อก็เลยมาเปิดที่บ้านเลย
ใช่แต่ที่บ้านนี้ก็ตอนแรกก็ขายอยู่แล้วด้วยตอนแรกจะขายวาสนา
อ๋อ
แล้วทีนี้ก็เปลี่ยนผันมาปลูก
เปลี่ยนมาพวกนี้แล้วตั้งแต่ที่มีกระแสไม้ด่างมาเนี่ย ขายดีขึ้นไหมคะ
ก็ได้เรื่อยๆครับ
ได้เรื่อยๆเนาะได้ทุกวันเนาะ
ใช่
เออ โอเคเดี๋ยวพี่ขอ ชมสวนหน่อยนะคะ
ได้ครับผม
เพื่อนๆชอบต้นไหนไหมคะสวยๆทั้งนั้นเลย วันนี้แผงต้นไม้จะเยอะเลย อันนี้คือคุณลุงอนันต์ <laughs> เจ้าของสวน <laughs> คุณลุงทำอะไรคะ โอ้จะกวนขุยมะพร้าวหนี <laughs> จะทำหน้าร้านใหม่ <laughs> วันนี้ต้นไม้สวยๆเยอะเลย เพื่อนสามารถมาเลือกซื้อเลือกชมได้เลยนะคะ มีหลายร้านให้เราเลือกเลย แต่อันนี้จะเป็นร้านของคุณลุงอนันต์ มีกล้วย มีส้มโอขายหน้าร้านด้วย อันนี้วาสนาด่าง นี่ไม้ด่าง สวยๆทั้งนั้นเลย พญาเสวก อะไรแก้วสารพัดนึก ออมเงิน เงินไหลมา โอ้โห เพื่อนๆได้ไปนี่เงินทองต้องไหลเข้าบ้านแน่ๆเลย เนี่ย เพื่อนๆสนใจมาซื้อได้เลยนะ เลือกซื้อเลือกหาได้เลย นี่ตระกูลบอนสีฮกหลง เสน่ห์จันแดง สวยๆทั้งนั้นเลย สังเกตดูนะเพื่อนๆ จะเห็นว่าแต่ละบ้านน่ะ จะมีต้นไม้ด่างวางอยู่หน้าบ้านกันแทบทุกบ้านเลย กระแสไม้ด่าง มาแรงจริงๆเนาะ เพื่อนๆสนใจ กันก็มาหาซื้อได้เลยนะคะ
ร้อนมากแล้วก็จะขึ้นรถกลับแล้วนะเพื่อนๆ ก็จะขับรถตรงไป ก็จะเจอแผงไม้สองข้างทาง สามารถเลือกซื้อเลือกหาหรือเข้าไปสอบถามราคากันได้เลยนะคะ จะมีตั้งอยู่เป็นระยะระยะ ถ้าวิ่งตรงไปก็จะไปน้ำตกสาวน้อยคลองช้างคาน ถ้าเลี้ยวขวา มาเส้นนี้ก็จะไป น้ำตกทานทิพย์ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ